อันนี้ใช่ไหมทุเรียนเหรอ ไม่ใช่แกล้งเหรอ
Happy birthday
ทำไมอ่ะ
เห็นแต่มันเกิดไง
มันเค้กอ่ะ
Happy birthday นี่ไงเค้ก
นี่มันทุเรียน
เอามันเป็นเค้กได้เหมือนกันเอาเหมือนเหมือนเหมือน
ฮะ
เหมือนแบบมีหมดแล้วยังไม่ชิดกับหมดนะ Happy birthday to you Happy birthday
เอาร้องดีๆดิ
to you Birthday to you
เอาเลยไหม
ไปเลยโอ้ยคุณปา
แปรงฟันยังปะ
แรงแล้วจ้า
อยากจะบอกว่าป้ารู้ไหม
อันนี้
วันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรป้าเลยรู้ไหมว่าวันเมื่อกี้ป้าแม่ทำอะไร แม่เอาเทียนไปล้างน้ำเกือบจุดไม่ติดนะคะ
แม่อันนี้คือทุเรียน
วันเกิดหนูวันเกิดหนูฉันวันเกิดหนู
เค้กทุเรียน
ใช่
เค้กทุเรียน
นี่ กินกินกิน
เค้กทุเรียน หมอนทอง
ใช่แล้ว
คือมุ้ยก็อยากกินมุ้ยชอบ
มู่อยากกินแล้วเมื่อกี้ให้แล้วมู่ไม่กิน
อร่อย
อืมอร่อยมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายหอมแก้มหอมแก้ม social distancing ตรงไหนเนี่ย บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมไปกดไลค์กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ บ๊ายบาย ไปละ
เอาออกมาจากหม้อแล้วค่ะทุกคน
ใช่ น่ากินมาก
ร้อน
เราจะมาตกแต่งกันเลย
ๆเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกัน
ใช่แล้ว แป้งเทไปเลยมันเลยไม่ยอมหนืดสักที
ทำผิดสูตรเหรอ
ใช่ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่หนืดอยู่
อืม
ไปแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็เหมือนมีความหนืดอยู่นิดนึงนะ หนืดปะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกหนืดปะ
อืม อืม ก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้นะ
แต่ก็คนมานานแล้ว
แล้ว แอบ อันนี้คือโอริโอทำอะไรคะ
ใช่ เราจะโอริโอกับนมนะคะ มาราดเข้ากัน ให้แบบแล้วก็เราก็มาบดบดอย่างเงี้ย ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอะเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
เพื่อที่จะ เพื่อที่จะมาราดบนนี้
แล้วมันจะกินได้ไหมคะ
ได้หนูเคยกินมันสุกทุกอย่าง
อันนี้ใช้น้ำ อ๋อ ใช้นม
ใช้นมสดรสจืด
ท้องจะเสียไหม
นะคะ ไม่เสียหนูทำกินบ่อยมาก นี่
หมายถึงโอริโอ ไม่ใช่เค้ก
บ้า ไม่เสียหนูทำกินบ่อยมากโอริโอเนี่ย แล้วทีเนี้ยคือเราก็เปรียบเสมือนว่าอันเนี้ยเป็นกาของเราใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นกาว
นี่ ใช่ แล้วก็เราก็จะมาแปะขอบของเขานี่แป๊บนึงเราก็ราดหน้าไปเลย
ประดับ ไอ้เล็กก่อนดิ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อครีมแบบละเอียดแล้วเราก็จะมาราดกันเลย เราจะแบบปล่อยให้น้องเขาไหลเยิ้มไปเลย นี่
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำตาลไอซิ่ง
สวยมาก
ใช่
น่ากินมาก
มันลูกเล็กจังเลย เต็มไปด้วยช็อกโกแลตมากเลยเมนูนี้
เดี๋ยวทางไหนหน้า
นี่ไงน่ะเห็นได้ไง
เลขที่ออก หมุนหมุนหมุน
ตอนนี้นะคะเราจะไปเซอร์ไพรส์ป้าของจริงแล้วค่ะไป
ไม่มีแล้วเหรอ
เอาจริง
อีกแล้ว
ฮะ
อันนี้ของจริงไงเมื่อกี้
ฮะ
ของเมื่อกี้ของเฟรกเฟรกกิ้ง
มีอีกนะ
มีตุ๊กแกที่ที่สวยด้วยปิดไฟร้องเพลงอันนี้ทำเองนะคะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you ทำไมไม่เข้าจังหวะเลยอะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเลย เร็วเร็วอ้าว ดับไปแล้วอันหนึงก่อน เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรง
ขอให้อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน เหมือนจะอธิษฐาน
อธิษฐานนะ
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรง
เอาพี่อัน ขอให้ป้า
ว่าแข็งแรงขอให้ร่ำขอให้
ทำงานได้เงินเยอะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยมีเงินพาหนูไป
ขอให้งาน
ๆอืม
เที่ยว
บรรลุรุ่ร่วงด้วยดี
ไป้าย
ตุ๊กแก
ใช่ เหมือนหน้าเหมือนป้าเป๊ะเลยโอ้ไปยังไม่ขออันนี้นะคะคือเค้กที่แป้งทำเองเลยทั้งวัน
วันนี้ทั้งวันคือแป้งทำเค้กเอง
หนูรู้ว่าป้า
นะ
ใช่ไหม
หนูรู้ว่าป้ารู้น่ะ
ไม่รู้
ไม่เชื่อ
จริงๆนะ
แล้วเพิ่งรู้ตอนไหน เพิ่งรู้ตอนไหน
เพิ่งรู้ตอนเนี้ย
ไม่จริง ขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อมันหนาว เปิดแอร์
จริง ไม่รู้จริง
จริงๆไม่รู้ จริง ๆ ไม่รู้
หนูหนูรู้สึกว่าป้ารู้นะ เพราะว่า เห็นว่า
ไม่รู้จริงๆ ก็ปกติแป้งมันคนแบบ ชอบทำขนมนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว
อืม
วันแต่ละวันเออไปซื้อแป้งซื้ออะไรมา
ก็แม่ก็ซื้อปกติ
ก็ซื้อปกติ ไม่รู้
แม่เป็นคนซื้อของ
ก็ซื้อปกติ แม่บอกว่า
คิดว่ารู้ไงเพราะแม่บอกว่า
เยอะๆอยู่แล้ว
แม่บอกว่า
เฮ้ยแป้งไปจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิ ก็แม่บอกว่าเออซื้อไปให้แป้งไว้ทำขนมเวลาอยู่บ้าน
แล้วแป้งเป็นไงมั่ง
ทำเองหนูคิดว่าป้ารู้ไงเพราะว่าแบบมันแปลกมากเพราะว่าหนูไม่เคยทำขนมที่มันใหญ่ขนาดนี้อะไม่รู้ว่าครั้งนี้จะกินได้หรือเปล่าแต่ว่าคือแบบ ตั้งใจทำให้แต่บอกว่าซอสข้างบนอะที่ทำไว้หลังบ้านอะเทไปสามหม้อแล้วป้ากินได้ไหมคะเค้กอร่อยไหม
กินได้อร่อยอยู่
เฮ้ยอร่อยอยู่ได้ไงอะเฮ้ยเราตั้งใจทำมากเลยนะอร่อยอยู่ไม่ได้ดิ
อร่อยมาก
เออมามิยังพูดอร่อยมากเลย
เก่งแล้วนะทำได้แค่เนี้ย
เพราะว่าหนูนะคะทำขนมเป็นประจำคือแบบไม่เคยมีเมนูไหนที่หนูแบบทำแบบตวงดีขนาดเนี้ย.
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือคลิปนี้ป๊าป๊าบอกว่าอร่อยมากนะคะ เค้กนี่คือตั้งใจทำมากนะคะ ก็ไปดูไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ แล้วเค้กก็ทำง่ายมาก อย่าลืมไปทำกันนะคะนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปกันเลย.